ครับ สวัสดีครับ ประภาสบอนไซมะพร้าวครับ มื้อนี้ผมสิมากรีดเขียงออกครับ เขียงกิ่งออกแล้วก็ตกแต่งลำโคนต้นจักหน่อยครับ เพื่อความสวยงามขึ้นมาครับ นี่ครับ ที่มันเพิ่งๆ อยู่นี่คือเป็นส่วนเกินครับ ก็คือบ่เอาไว้ครับผม เอาออกครับ บ่แม่นง่ายเด้ครับ เหนียวแฮงขนาดเด้ นี่ครับ ขนาดมีดคมๆ เลยครับ อันนี้คือจะเขียงออกครับผม เขียงออก กิ่งนี้ เบิ่งกันเลยครับผม วิธีการเขียงครับ เขียงเป็นขั้นบันไดเด้อครับเด้อ นี่ครับ หนึ่ง แล้วเราก็มาตกแต่งครับ ตกแต่งเพื่อความสวยงามครับ รู้สึกว่ามีดผมจะ ช่วงปลายจะบ่ค่อยคมแล้วนะครับ ผมบ่ได้เอาแนวหักมา เดี๋ยวผมจะลองหักดูก่อนจะได้บ่ ละลายครับ เดี๋ยวถ่าแป๊บนึงนะครับเด้อ เอาไปหักปลายแหลมออกครับ ปลายแหลมที่มันโผล่ขึ้นไป เอาหักออกหน่อยหนึ่ง กาวออกแล้วเขาก็เหลาครับ เหลาลงมาจั่งซี้เลยครับ คมกว่าเก่าครับ นี่ครับ เหลาออกมาให้เป็นห้อยจั่งซี้เลยครับ อันนี้เขาก็เหลาลงมาครับ มาบรรจบกันจั่งซี้ครับ ตัวในก็ต้องเอาออกนำเด้ครับ ตัวใน นี่ครับ ออกจั่งซี้ครับผม นี่ครับ ไล่ไปเรื่อยครับ กิ่ง อันนี้เขาก็เหลาซะก่อน เขาแต่งซะก่อน เขาค่อยเขียงครับ บางทีก็สิงงว่า บักพร้าวคือใบงามใบหยังอยู่ คือมาเขียงออก ถ้าเบิ่งใกล้ๆ มันจะย่นแล้วครับ เหี่ยวมันโรยแล้วครับนี่ ใบมันเหี่ยวแล้วครับ มันโรยแล้ว นี่ครับ นี่เลย ตัวนี้คือกันครับ เอาสองทางรัดกันสูงขึ้นมาเก่าๆหน่อยหนึ่งครับ มีดคมแฮงครับบาดนี้ เฮ็ดรัดกันครับ นิดเดียวครับ บ่ยากครับ นี่ครับ แล้วก็อีกกิ่งนี่กิ่งหนึ่งครับ พอเขียงเสร็จแล้วเราก็ ตัวนี้เราก็แต่งลงมาจั่งซี้เลยครับผม นี่ครับ ตัวนี้เราก็แต่งลงมาจั่งซี้เลยนี่ ออกจั่งซี้เลย นี่ครับ ผมถ่ายแบบไกลๆ ให้เห็นเบิดต้นครับมื้อนี้ อันนี้เฮาลากตามรอยเสียเลยครับ นี่ครับ เฮาลากตามรอยเสียมันเลย ตัวนี้เฮาก็ต้องเอาออกคือกันครับ เสียแล้วครับผม นี่ออกจั่งซี้ครับ ที่นี่ ผมก็จะเอากิ่งนี่ออกนำครับ นี่ ล่างสุดนี่ นี่ เบิ่งใส่กันนี่ อันจั่งซี้มันสดชื่นเนี่ยครับ นี่ มันชื่นๆ จั่งซี้ อันนี้มันเป็นใบเริ่มเหี่ยวครับ เริ่มเหี่ยว อันนี้ก็คือเอาสูงขึ้นมาอีกอันขยักหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่จั่งซี้เลยครับ คือเก่าครับ ก่อนเฮาสิเฮ็ดไอ้ต่อไปเฮาก็ต้องแต่งให้เรียบร้อยแล้วก่อนครับผม นี่ครับ มาสิเลย ทีนี้เฮาก็มาเบิ่งภายในว่ามีหยังยังรัดลำ รัดยอดเขาไว้ได้อีกบ่ครับ พอเดี๋ยวนะครับ มีดยาวเลยครับ มีดน้ำคมอยู่แล้วครับ เอาออกสิเลย ครับ ที่นี่กิ่งก็จะครบพอดีห้าครับ อยู่ประมาณห้าครับ ตัวนี้ผมจะบ่ทันดัดครับ เดี๋ยวเขาจะค่อยลงไปเองครับ ตัวนี้บ่ทันดัดครับ ใส่มีดอย่างใหญ่เพราะว่าไอ้เปลือกแข็งครับผม ก็เลยใส่มีดใหญ่แน่ นี่ครับ เอาตรวจเบิ่งให้ดีครับ ตรวจเบิ่งให้ดีว่ามีหม่องใด คันดำๆ จั่งซี้คือต้องเอาออกครับ นี่ ดำๆ เอาออกจั่งซี้เลย นี่ครับ ออกไปทางนี้ก่อน ที่นี่ผมจะเฮ็ด นำกันสองต้นครับต้นนี้คือเสร็จสิ้นแล้วครับนี่ครับ ต้นนี้เสร็จสิ้นครับ
มาตัว
เป็นตัว นี่เลยครับแบบจังสีเลยลากจังสีเลยครับนี่ครับนี่ สีเลย
ยังสวยเลยจี
ครับ เอายังครับไปเบิ่งเอาเลยครับลุงย้ายนอนอยู่หันละ
คนซื้อใครเนี่ย9 บาท 9 บาทเลยใช่ไหม ตัว4 โล
บอนไซจริงๆนี่ขั้นเสียงามนี่ อยู่บ่เกิน4หรือ5ใบครับนี่จังซี่ครับ นี่เหลืองเหลืองเบิ่งให้ดีเหลืองครับนี่ เหลืองอะไรเด้
ผมรู้สึกว่ามีน้ำปลา
นี่ครับ อันนี้ก็ยังมองขามเนี่ยครับต้องเอาออกเลยครับ นี่ครับ แต่งให้เขาลูกเขาร้อยด้วยครับ คือเก่าครับ ก่อนที่เขียงก็ต้องแต่งก่อนครับ
ต้องใคร
แต่งให้เป็นรูปเป็นร่างก่อน สีเลย นี่ครับ เฉียงจาก กิ่งนอกที่สุดเข้าในครับ นี่ครับเดี๋ยวจะบอกว่าคือไม่เขียงครับผมจะให้เบิ่งไกลๆกิ่งนี้เด้อครับเด้อ เบิ่งไกลๆเด้อครับเด้อ มันเฒ่ามันเหี่ยวแล้วเห็นไหม นี่ไหมครับนี่ใบมันครับ นี่ สองกิ่งครับตัวนี้สองกิ่ง นี่ครับ ลาดกันครับ นี่เลย คือเก่าครับ นี่เลย ก็ตกแต่งให้เรียบร้อยไปเทื่อเดียวเลยครับ นี่ครับ นี่พี่ครับ มีหยังเกะกะอีกบ่หัดลำต้นหาย้อนอีกบ่ คันมีก็เคลียร์เลยครับบ่ต้องไปเฮ็ดหลายรอบครับ หลายรอบเสี่ยงกับบาดเจ็บนี่กิ่งหนึ่งครับนี่ เอาเป็นลำต้นนะครับผม เป็นลำต้นแล้ว ตัวนี้ก็ตอนนี้ผมเอากิ่งนี่ออกก็จะเหลือ3 3เป็น4กับกิ่งใหม่ครับ คือการเอาออกเนี่ยปุ๊บ กิ่งมันจะได้ตกลง คันบ่นั้นมันจะค้ำครับผมค้ำกิ่งใหม่ครับ เอาคือเก่าเนาะ นี่ครับ นี่เลย นี่ครับนี่เลย คือ อย่าให้มีปัญหากับผลกระทบกับ แบบเพศให้โซ่ให้โซ่มได้ครับบ่ตายครับ พอบ่ตายปุ๊บกิ่งเขาได้ไหมได้ไว้ครับบ่ซ่าครับเรื่องกิ่งครับนี่ครับ ลองตีเลยนี่ครับ ก็จะเหลืออยู่ซ้ำๆกันครับ นี่ครับ คันเขาออกอย่างสี่แล้วแห่งจะเร็วครับผม ต้นนี้ก็บ่หลายซ้ำต้นแรกครับ
โอ้เต่งจังเลย
เบิ่งให้ยายเอาให้ครับผม
มีน้ำตาลบ่ฮือ ยายจะไปไหนล่ะ
เรียกอยู่ในหันหลักกำลังย่างมากครับผม
มีน้ำตาลบ่ครับ เอาจะครึ่งโลเนี่ยบ่ได้กินกาแฟนั่นบ่ได้เรื่องนี้
ว้ยบ่แม่นเนี่ยอ่ะ ต้นนี้ซื้อว่าเสร็จสิ้นครับ
กินทั้งเหล้ากินทั้งกาแฟสูบทั้งยาได้ซื้อเอาดี
อ่ะ นี่นะครับ ยกรากยกยั้งไว้เป็นที่เรียบร้อยเปลี่ยนกระถางเป็นสีชมพูให้ยางไม้เยี่ยมครับ
บ่กล้าขี่ได้ในรถได้อันนี้ต้องโสมที่รุดออกจากกันอยู่เนี่ย
นี่ครับ
มันเป็นสายพานได้ยัง
อ่ะ โอเคเนาะครับเนาะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆครับที่มาอุดหนุนครับ
ไปที่ไหนไปเช้า
ไปงานเขาไปงานศพ
โอ้ บ้านเฮานี่บ่
อันพ่อเฒ่าทิศอ่าน อยู่ทุ่งโพ
อยู่ทุ่งโพบ่
ครับ ต้นนี้ถือว่าเสร็จสิ้นการเขียงและกรีดเปิดยอดครับของมะพร้าวบอนไซที่ยกรากไว้ อันนี้ก็ล่ารุดแล้วล่ะครับแต่เอาออกไม่ได้ครับค่าอยู่นี่นี่ครับ <laughs> ค่าอยู่นี่นี่ด้วย แต่ว่าคันที่อยากให้สวยงามเขาก็หาแนวมาห้อง หรือว่าแต่เอากาวมาใส่ก็อยู่ครับนี่ มีการหลุดครับ ผมมีกาวอยู่เดี๋ยวผมจะมาใส่เบิ่งครับ กาวรอดเท่านี้แหละครับใช้ได้ครับ นี่ครับ สมมุติว่าดันลูกสิให้ลูกติดอยู่กับนี่ ดันขึ้นสุดๆ จังซี่ครับ นี่ อย่าให้ถืกมือเด้อครับ กดรากใส่ครับ กดรากใส่แล้วก็พ่นกาวร้อนใส่ครับ อยู่ครับบาดนี้ จังซี่เลย ดันให้แห้งซะก่อนแล้วก็อยู่บาดนี้ รากบ่ตายครับ อ่ะ ถือว่าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับกรีดเปิดยอด แต่งโคนบอนไซ 2 ปีกว่าและยกรากไว้เป็นที่เรียบร้อยครับ เบิ่งแล้วถูกอกพอใจ กำลังใจดีๆ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ช่องประภาสบอนไซมะพร้าวนะครับ หรือโทรมาคุยมาสอบถามกันได้ครับ ว่าจังสันจังซี่คุยกันเล่นได้ครับ 086 219 6327 ครับ สวัสดีครับ